สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีเมษทุกคนเลย วันนี้นะคะกับคลิปปาฏิหาริย์แห่งรักของคนโสดในช่วงของเดือนเมษายนค่ะ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงรายเดือนกับความรักคนโสดที่จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคุณจะได้พบความรัก คนโสดจะได้โลกเป็นสีชมพู มองอะไรก็เป็นสีชมพูไปหมดหรือเปล่า วันนี้ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษภาพรวมความรัก แนวโน้มการสละโสดของคุณเกณฑ์ความรักเส้นทางแห่งรักของคุณจะเป็นอย่างไรกับดวงรายเดือนนะคะ มา เมษายนพุทธศักราช 2566 ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันก่อนเนอะว่า ความรู้สึกของคุณน่ะการพบเจอในความรักคุณมั่นใจและคุณอยากมีรักแค่ไหน เราไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นเปิดใจกว้างๆค่ะ คลิปนี้คุณอาจจะสมผัสแล้วก็สมพงษ์ดวง หรือบางทีอาจจะมาฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้ เราไม่สามารถให้คำพยากรณ์ตรงกับทุกท่านได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดมานะ ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางแห่งรัก ฟังไว้เป็นอารมณ์ของความรู้สึกของความเพลิดเพลินพลังงานบวก หรือจะมาฟังเพื่อความบันเทิง หรือบางคนก็เปิดคลิปอาจารย์ฟังก่อนนอนนะ ก็ขอบคุณมากค่ะ จะฟังรูปแบบไหนอาจารย์แฮปปี้ที่สุดนะคะเรามาเริ่มกันพลังงานแห่งรักของคุณก่อน คุณปรารถนาในรักแล้วล่ะค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษได้เลยนะ แล้วก็มีไพ่7ถ้วยด้วยนะคะ รอบนี้ความรักของคุณอาจจะมาอยู่ในรูปแบบของเกณฑ์ความรักที่เรียกว่าน่าจะมีตัวเลือกให้เราได้พิจารณานะคะ โอ้โห เนื้อหอมสุดๆค่ะ ต้องพูดแบบนี้นะคะ ชาวราศีเมษภาพรวมเนี่ยคุณจะมีเกณฑ์พบเจอความรักนะคะ มีคนที่จะเข้ามาและไม่ได้เข้ามาเพียงหนึ่งเดียวค่ะ อาจจะเข้ามา ในมุมมองความรักของคุณในหลายๆแบบนะคะ และด้วยความที่พลังงานของคุณเป็นพลังงานของไพ่โอ้โหจักรพรรดินีคือไพ่ The Empress แบบนี้ นั่นหมายความว่าดวงคุณจะมีเสน่ห์แบบบอกไม่ถูกเลย แล้วก็มีออร่า บางทีเราไม่ต้องไปเสริมแต่งอะไร แต่ว่ามันเขาเรียกว่าออร่ามันจับ ความมีเสน่ห์มันจับ และการโคจรของดวงดาวที่มันเป็นดวงดาวแห่งความรักเนี่ย มันโคจรหมุนเวียนรอบตัวคุณ มันทำให้คุณมีออร่าที่สุดและไม่แปลกค่ะ ที่ความรักจะมารุมมาตุ้มมาแย่งกันจีบคุณ แล้วก็เป็นตัวเลือกให้ชาวราศีเมษเลยนะคะ เราไปต่อที่บรรทัดที่2กันดีกว่า บรรทัดที่2ตรงนี้นะคะ จะเป็นเส้นทางแห่งความรักนะคะ รักที่จะเป็นเกณฑ์เข้ามาในดวงชะตาของคุณนะ ชาวราศีเมษตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ราศีเมษเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ยินดีต้อนรับอาจารย์เปลี่ยนไพ่เป็นสีฟ้านะคะ พลังงานของคุณเนี่ยเป็นพลังงานที่ใน3ตำแหน่งแรกที่เป็นตัวดวงของคุณเนี่ยมันจะทำให้อาจารย์รู้ว่าอาจารย์จะพยากรณ์ไปในทิศทางไหน ถ้าเป็นอย่างเงี้ย แฮปปี้มีการเขาเรียกว่าตกหลุมรัก มีความรักเข้ามา และบอกเลยว่าความรักเข้ามาครั้งนี้น่าจะ อาจารย์มองว่าไม่น่าจะใช่ความรักเก่านะ จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มาในรูปแบบของ คนใหม่มากกว่านะคะเพราะมันไม่ได้มีเส้นทางที่บ่งบอกว่าจะเป็นรักที่มาจากมันถูกรื้อฟื้นจากความเจ็บปวดมันเป็นความรักที่สบายใจเป็นความรักที่เข้ามาเป็นการพูดคุยและไม่ได้ฟันธงว่าจะต้องคบใครเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงของการพูดคุยและดูว่าใครเหมาะสมมากกว่านะคะถือว่าเป็นช่วงของการพิจารณา เรามาดูกันค่ะว่าเส้นทางความรักของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรโอ้โห รางวัลถ้วยเลยนะคะดวงของคุณค่ะเป็นดวงที่เขาเรียกว่ามีเสน่ห์ แบบจับวางแล้วนะคะดังนั้นไพ่ในตำแหน่งนี้คือความมีชื่อเสียงการถูกพูดถึงนะคะการ ถูกพูดถึงในมุมมองของความรักที่ดีการถูก หยิบยกขึ้นมาในกลุ่มสนทนาของคนที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าเคยเจอคนนี้ไหมสวยน่ารักที่สุดเลยนู่นนี่นั่นนะคะถือว่าพูดถึงคนในทิศทางที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความน่ารักความเก่งกล้าสามารถความโดดเด่นในตัวของคุณความเป็นธรรมชาติคือพูดในแง่มุมที่ดีกล่าวถึงคุณในแง่มุมที่ดีและส่วนใหญ่ก็จะเป็น ไม่ว่าคุณจะเป็นความรักหญิงรักหญิงชายหญิงนะคะหรือว่าเป็นหญิงหญิงเนาะนั่นหมายความว่าดวงของคุณน่ะที่อยู่ในกลุ่มของราศีเมษเนี่ยมีเสน่ห์ และก็มักจะถูกพูดถึงแล้วก็กำลังถูกจะแย่งชิงนะคะโอ้โหเขาเรียกว่ามีคนน่ะมาจีบคุณไม่เว้นแต่ละวัน เข้ามาในหลากหลายรูปแบบแต่คุณเป็นคนน่ารักค่ะคุณเป็นคนถนอมน้ำใจไม่ใช่ว่า กักหรือว่าไม่ใช่ว่าจะจับปลาหลายมืออะไรอย่างนี้นะคะ มันเป็นความเป็นมิตรมากกว่าเพราะว่าไพ่ The Empress เป็นคนใจดีเป็นคนที่เป็นมิตรเป็นคน friendly แล้วก็เป็นคนที่สามารถคุยกับทุกคนได้อย่างเป็นมิตรภาพเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีดังนั้นคุณจึงคุยได้ เรื่อยๆและก็ไม่ได้หมายความว่าการคุยกับใครคนหนึ่งจ้องตัดสินว่าเขาคนนั้นคือคนที่ใช่ที่เข้ามาในช่วงของเมษาจริงๆแล้วเปล่าเลยคุณกำลังคุยกับทุกคนเป็นเพื่อนให้ระยะห่างทุกคนเท่ากันเพียงแต่ว่าคุณกำลังดูว่าใครคนไหนที่เหมาะกับคุณที่สุดที่คุณรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วเขาเรียกว่าโลกทั้งใบให้เธอคนเดียวคือสบายใจแล้วเขาก็เต็มที่กับเราจริงๆให้เราเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาให้เราเป็นโลกใบหนึ่งที่เขาว่าคอยดูแลและ take care แล้วก็ชื่นชมเรามีความสุขที่ได้อยู่กับเราคุณต้องการสิ่งนี้คุณปรารถนาความรู้สึกนี้ดังนั้นการที่จะมีคนเข้ามาไม่ว่าจะเป็น7ถ้วยหรือ7ไม้การที่มีคนเข้ามาคุณก็มองเขาแล้ววางเขาไว้ในฐานะเพื่อนทุกคนไม่มีเอ็นเอียงคุณจะดูจากการกระทำที่ส่งผลต่อคุณเป็นหลักค่ะ ไปต่อนะคะเส้นทางความรัก มีการแข่งขันค่ะมีการ เข้ามาในดวงชะตาดวงของคุณมีเกณฑ์พบเจอความรักนะคะจากถ้าคุณไม่เดินทางก็จะเป็นจริงๆแล้วมันเป็นดวงของการเดินทางได้พบรักถึงบอกว่าเป็นความรักใหม่เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะหรือเป็น หรือการเดินทางไปเที่ยวในที่ใดที่หนึ่งที่มันเหมือนกับว่าเราได้เปิดโลกทัศน์อะค่ะ แล้วเราก็ไปเจอเพื่อนใหม่ๆอะไรแบบนี้ก็กลายเป็นการติดต่อพูดคุยกันในฐานะเพื่อนจนกลายเป็นความสัมพันธ์ได้ สัมพันธ์ในที่นี้คือคนพิเศษซึ่งกันและกันนะคะ การพบเจอความรักครั้งนี้มาจากการเดินทางความรักทางไกลมีใช่บางคนเจอความรักทางไกล บางคนเจอความรักที่เป็นชาวต่างชาติ บางคนเจอความรักมาจากการเดินทาง บางคนเจอความรักจากคนละที่คนละทาง แล้วบังเอิญได้มาเจอกัน โลกมันเหวี่ยงคุณทั้งคู่ให้มาเจอกันค่ะ แต่มันไม่ได้เหวี่ยงแค่คุณคนเดียว เพราะช่วงนี้อะไรรู้ป่ะ คุณมีเสน่ห์ มันก็เลยเหวี่ยง โอ้โห The Empress มาอีกแล้ว ไพ่ใบเดียวกันเลยค่ะ มันก็เลยเหวี่ยงความรู้สึก เข้ามาหลายคนในเวลาเดียวกัน คือถือว่าดวงเนื้อหอมนะคะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเนื้อหอมแล้วก็มีเสน่ห์นะคะ ใครๆก็อยากได้ อยากครองคู่ อยากได้เราเป็นแฟนนะ มันเป็นความรู้สึกที่ดีค่ะ ถือว่ายอดเยี่ยมนะคะ ดวงของคุณนะ ไปต่อ หนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ ที่จะเข้ามาพิชิตใจของคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในรอบนี้ คุณจะเลือกคนจากการกระทำนะคะ คุณไม่ได้เลือกคนจากคำพูดนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีเซนส์และดูคนออกนะคะ คุณต้องการความอ่อนโยน ความเอาใจใส่และการกระทำเป็นหลักเนาะ ไพ่บอกว่าคุณไม่อยากผิดหวังซ้ำซากจำเจ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณไม่ชอบเลยคือการมาเป็นเพื่อนกันคุยกันไปคุยกันมาแล้ว มาหยิบยืมเงิน มาพูดเรื่องเงิน หรือมาให้คุณทำอะไรที่เกี่ยวกับการลงทุนด้านการเงิน คุณมองว่าพวกนี้จอมปลอม แสดงว่าจีบไม่จริง อาจจะหวังผลประโยชน์ คุณไม่ชอบคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์ หรือพูดคุยแต่เรื่องเงิน หรือว่าโชว์ว่าตัวเองรวย อย่างเงี้ยคุณไม่ชอบ อันนี้คุณตัดทิ้งอย่างเร็วไวเลยนะคะ คุณรู้แหละว่าคุณอะอยากคบคน คือทุกคนน่ะอยากคบคนที่มีทรัพย์ ตัวคุณก็ไม่ได้มีทรัพย์มากมาย คุณก็อยากคบใครสักคนที่เป็นอุปถัมภ์คุณได้ แต่ถ้ามาเบ่งความรวยหรือว่ามาพูดว่าตัวเองไม่มีแล้วมาขอยืมทั้งๆที่มาแค่ในสถานะคนคุย อันนี้จะถูกคุณตัดทิ้งก่อนเลยเป็นอันดับแรกเลยค่ะ คุณจะตัดทิ้งเลยอ่ะ ไปต่อค่ะ โอ้โห ตัวเลือกจริงๆนะคะ ถ้วยคือความรักค่ะ มีทั้งโชคชะตานำพา มีทั้งเดินเข้ามาพบเจอเราได้พูดคุยได้จีบกับเรา ถือเป็นความรู้สึกที่ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะ อันแน่ แล้วคุณก็มีจริตที่ดีด้วยนะคะ นอกจากจริตดีไม่พอวาจาคุณก็เอาเรื่องอยู่นะ หยอดมาหยอดกลับไม่โกงแต่เป็นเพื่อนกัน แต่ถ้าพูดหวานมาคุณก็หวานกลับได้เหมือนกัน คุณก็มีส่วนผสมของความเขาเรียกว่าจริตจัการมายาก็เยอะ จริตก็เยอะนะคะ ร้อยเล่มเกวียนเลยนะเรา ก็ถือว่าราศีเมษรู้จักที่จะพูดคุยนะคะ ก็เลยทำให้คนหลงได้ไม่ยากเลยนะ ทีนี้อาจารย์เปลี่ยนไพ่เป็นไพ่ชุดนี้ไปดูพลังงานที่เขาคนนั้นน่ะ พอเห็นคุณแล้วเขารู้สึกอย่างไร คนที่คุณจะได้เลือกเป็นหนึ่งเดียวนะคะ คนที่เป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นนะ โอ้โห ต้องเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่ายอมสยบนะคะ เพราะคุณมีความเป็นเดวิลอยู่ในตัวใบนี้นะคะ แล้วคุณก็มองว่าคุณต้องการใครสักคนที่ทำให้คุณเนี่ยยอมทั้งกายและใจในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของโอ้โหเขาสุดยอดเขาเก่งกับเรา เขาทำทุกอย่างเพื่อเรา เขาดูแลเอาใจใส่ เขาแบบ คือคุณชอบคนที่ take care ดูแลประหนึ่งคุณเป็นแบบ หัวใจของเขาเลยอ่ะ ให้ความสำคัญกับคุณ คุณเป็นคนชอบคนแบบนี้นะคะ เรามาเปลี่ยนไพ่ชุดใหม่ค่ะ เรามาดูกันว่านะคะ ในบรรทัดต่อไปว่ารักครั้งนี้แหม เขาจะลงเอยแบบไหน จริงๆแล้วคนที่เข้ามาของคุณแต่จะเป็นเกณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มของ พวกราศีมีนก็ได้นะ ราศีพิจิกหรือราศีกรกฎกำลังจะเข้ามาด้วยนะคะ หรือถ้าเป็นนักษัตรก็จะเป็นพวกนักษัตรชวดกุลนะคะ มะเมียวอกนะคะ แล้วก็มะโรง แล้วก็จอเนี่ย เหมือนกำลังจะเข้ามาในดวงชะตา ก็ขึ้นอยู่กับว่าดวงของคุณจะสมพงษ์คนใดคนหนึ่ง หรืออาจจะมา2คนมา3คน แต่อาจจะอยู่ในกลุ่มนักษัตรราศีเหล่านี้นะคะ เข้ามาเกี่ยวพัน มาดูเส้นทางค่ะ เมื่อเขาตกหลุมรักแล้ว โอ้โห แย่งชิงค่ะ การแย่งชิงเป็นเรื่องปกติค่ะ เวลาที่เรามีคนที่น่ารักอยู่คนหนึ่งแล้วคนเข้ามาจีบเยอะ การแย่งชิง การ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัดคู่แข่ง <laughs> มันเป็นเรื่องที่แบบ ใครดีใครได้ ก็ต้องทุ่มเทนะคะ เพราะฉะนั้นก็เขาเรียกว่าทั้งต่อสู้ ทั้งทำคะแนน ทั้งทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเลือกน้อยที่สุด เพื่อให้เขาได้เป็นมาวินนะคะ ที่จะเข้าสู่หัวใจของคุณนะ ใบต่อมาค่ะ โอ้โห 7ถ้วย คุณนี่เสน่ห์แรงจริงๆนะ ไพ่ใบนี้มาแล้วค่ะ ตำแหน่งนี้ เสน่ห์แรงจริงๆค่ะ รอบนี้นอกจากเสน่ห์แรงไม่พอวาจาคุณยังมีจริตจักร้านอีกนะ และทำให้คนหลงไหลด้วยนะคะ มีมัทุรสวาจาที่ดี แย่งกันมารุมมาตุ้มเลยนะคะ โอ้โห แล้วแย่งกันเองด้วย สุดท้ายคุณก็เป็นผู้เลือกอยู่ดีเนาะ โอ้ คุณเลือกคนที่เจ๋งที่สุด แกร่งที่สุดค่ะ ความรักของคุณน่ะจะมีเหตุและผลไม่เหมือนการใช้อารมณ์ในทุกๆครั้ง ดังนั้นครั้งเนี้ยคุณจะดูคือใจของคุณน่ะคนครอบครองยากมากๆ เพราะคุณตั้งดาบไว้แล้วว่าฉันจะต้องการคนที่เอาใจใส่ ต้องการที่คนดูแล คือคุณมีมาตรฐานในการเลือกคู่ ดังนั้นใครที่ผ่านเกณฑ์คนนั้นน่ะก็จะได้คุณเข้าไปครอบครอง แต่ก่อนคุณเคยใช้มาตรฐานความรักด้วยอารมณ์และความรู้สึก สุดท้ายมันไปกันไม่รอด สุดท้าย คุณยังรักเขาอยู่แล้วเขาก็ไป แล้วเขาก็หายไป ครั้งนี้มันจึงเป็นประสบการณ์ชีวิตที่คุณจะพยายามตั้งเอาไว้ว่า ใครจะข้ามกำแพงแห่งความรู้สึกนี้ ใครจะผ่านด่านทศกัณฐ์นี้ ใครจะผ่านด่านอรหันต์นี้เข้ามาได้ ก็จะพิชิตใจคุณนะคะ รอบนี้คุณเป็นผู้เลือก ดังนั้นนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษ ดวงชะตาความรักของคุณถือว่ามีตัวเลือก และก็ทำให้คุณยิ้มได้อย่างมีความสุขค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ใครแชร์คลิปนี้เป็นพลังงานบวก ปรารถนาให้ความรักวิ่งเข้าหาคุณอย่างเร็ววันนะคะ ใครกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณอาจารย์ขอบคุณนะคะ ขอให้มั่งมีสีสุขเอ็นดูอาจารย์แบบนี้มั่งมีสีสุขแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนราศีเมษค่ะดีใจด้วย คุณมีความสุขแน่นอนในช่วงเมษายนนี้นะคะ ปรารถนาให้เป็นเช่นนั้นค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ